สวัสดีครับ นี่ก็คือ วี ซี หุ่นยนต์ล่าสุดใหม่เป็นของผมนะครับ อันนี้จะเป็น วี ซี นะครับ นี่จะเป็นขานะครับ นี่จะเป็นที่ตั้งเบาะนะครับ นี่จะเป็นการที่ผมที่พวกเรามองเห็นจากข้างในด้วยนะครับเจนที่จะส่งพลังงานออกไปนะครับ นี่จะเป็นโล่ที่เออเอาไว้หมุนพลังงานเอาไว้ครับ นี่จะเป็นเออที่ยิงปืนเอาไว้เออไปที่ส่งพลังงานตรงนี่นะครับ
แล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้างครับ
มันมันใช้ทำมันใช้ทำพลังหยิบใช้ฟ้านะครับ พลังหยิบเป็นไฟฟ้าที่จะส่งข้อความออกไปจากข้างในรูปหรือข้างในราได้ มันพวกมันอะเป็นพลังงานไฟฟ้าที่สูงจะน่าสนใจนะครับ มันจะส่งพลังงานในพัดลมหรือว่าในประตูหรือว่าทุกอย่างเลยนะครับ
อ๋อจะส่งพลังงานไปทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วราคาของมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาของมันจะมีอยู่เท่าสิบแปดครับ ก็คือพลังงานของมันเป็นบันไดบันได เพราะมันมีพลังงานเยอะจึงเก็บสี่ห้าเลยนะครับ
แล้ว อ่า ตัวนี้อ่ะน้องปุญจา เอาไปไว้ที่ไหนในบ้านน่ะลูก
เอาไว้ในสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดไหนที่ ตรงนู้นที่สร้างมันขึ้นมาก็คือโรงจอดที่สร้าง โรงจอดสร้างนะครับ ที่มันจะมีประดิษฐ์ไฟฟ้า ฟ้าไหมนะครับ มันเป็นประดิษฐ์ที่ผมสร้างมันขึ้นมาแล้วมันก็ว่ายน้ำได้ มันตกน้ำแล้วมันก็ว่ายน้ำได้หนีออกจากปลาสนามได้นะครับ
แล้วยังไงอีกครับ
มันจะ มันจะเป็นตำรวจและและมันจะวิ่งโบวิ่งโบไปจับคนและพวกมันจะขึ้นสู่พลังงาน จึงจึงโจรจะช้อแล้วก็จอด แล้วก็รถของมันก็สีนะครับ
อ๋อครับ สำหรับวันนี้ มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพวกเราไปก่อนสวัสดีครับแล้วก็ลาคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ